กราบสวัสดีหนุ่มสาวหน้าตาดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับเกม Sekiro Shadows Die Twice นั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมของค่าย From Software นะครับผมเป็นเกมที่ผมเล่นต่อจาก Bloodborne นั่นเองนะครับผมหลังจากเก็บ Achievement ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเกมนั้นแล้วก็มาต่อกันเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้อันนี้ก็จะเป็น
父上。
บอสตัวแรกนะของของผม
母上。
นะครับ อ่ะไอ้นี่มันนายด้อย
姉ちゃん、みんなどこへ行ったんだ。
ข้าอยู่นี่ข้ายังไม่ได้ไปไหน
巫女様。
องค์ชาย
現実か。
อ้าวโหโดนมนลงตาอย่างเงี้ยโอเค
久しいな。
ไม่ได้พบกันนานเลยเหรอ
フクロウのせがれよ。
เฮ้ย ท่านคือ
お嬢殿。
ท่าน ojo
言ってください。
ถอยไปก่อนนะตรงนี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง
そなたは。
なすべきことを。
กระหม่อมมีเรื่องที่ต้องสะสางกับป้าแก่ๆคนนี้เองจะมาเอาชีวิตขององค์ชายของฉันอย่างนั้นเหรอฉันไม่ยอมหรอกนะมาลองสักตั้งเฮ้ยโอ้โห
さて、
ใช้เป็นมีด
やろう。
เฮ้ยเรียกเด็กน้อยเลยอะน้อง
せがれ殿。
ฉันไม่ได้เด็กขนาดนั้นนะคุณยายดูถูกกันเกินไป ojo ผู้ใช้ภาพลวงตานี่แทงหนึ่งทีอือ
さて、
เอ้ยเอ้ย
お前はわし
ไอ้ กันได้กันได้
せがれめ。
เกมนี้มีบล็อกไงน้องโอ้โหสบายอีอีเอสตีเข้าไปเฮ้ยขึ้นไปทำอะไรอ่ะเอ้ยไม่โดนหรอกนี่อีเอ้ยโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะคุณยายโอ้โอ้ยโอ้ใช้ตีนเลยโอ้อย่างนี้ดูถูกกันเกินไปอืมมาดขึ้นไปทำอะไรนี่ปลานี่เออกันเยอะจริงนี่โอ้โหใช้เท้ากันที่มันเท่จริงๆเลยนะนี่แน่คุณยายตกลงมาฮะอือทำอะไรตรงนั้นน่ะเฮ้ยเอ้ยนี่ผมกันได้ทุกกระบวนท่าอีเป็นยังไงล่ะโอ้ยไม่ไม่ได้อันนี้ไม่โดนไม่จีคอยจีสวยแตกนี่เป็นยังไงล่ะเลือดแค่หลอดเดียวทำซ่าทั้งนะเอ๊ะเฮ้ย
やるじゃない。
ข้าทำได้ดีอยู่แล้วข้าทำได้ดีกว่าที่เจ้าคิดไว้เยอะเจ้าอยู่ไหนข้าได้ยินแต่เสียงแต่หลอดเลือดที่เห็นเจ้าอยู่ไหน
せがれ殿。
เฮ้ยโอ้โหโดดลงมาแล้วเออ
ならば
เฮ้ยเอ้าทำอะไรอะ
我が幻に
ทำอะไรป้า เออ
惑え。
รับมนต์อะไรป้าป้าเสกอะไรมาเฮ้ยโอ้ย เต็มเลยเด็กผีจากไหนเนี่ยป้า ป้าเด็กผีที่ไหนมาเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโดนลงก่อนใครจะทำอะไรเนี่ยตายซะไอเด็กผีโอ้ เฮ้ยใจดิโอ้ยโจมตีกันอย่างไร้ทิศทางอย่างนี้ผมรับมือไม่ทันไอเด็กผี นี่เลยตีไอ้แตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้าทำอะไรอ่ะโอ้ยเด็กผีกลายเป็นเอ่อแสงที่รวยราหลบข้างเสา เฮ้ย ใจเย็นดิโอ้ยป้าป้าป้า อย่านะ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  บอกว่าโอ้โอ้ไอ้เสือ ใช้ตีเรารับอย่างนี้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเฟสสองนี่รู้สึกว่ามันจะมีลูกเล่นที่แพรวพราวใจดีป้า <laughs> ไม่โดนหรอกนี่เฮ้ยเฮ้ยว้าอาชาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนทุกดอกบอกไม่ถูกอี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะตายเอาเฮ้ยเฮ้ยป้าใจเย็นดิไอ้ ขอเวลาหิวเลือด เฮ้ยจ้าโดด <laughs> กินเลือดก่อนเฮ้ยปลาแล้วเอื้อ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  เอ้ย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 โอ้โห damage มันช่างมากมายมหาศาลอะไรเยี่ยงนี้ คือไปทำอะไรลงมาป้านี่เนี่ย ลงมาซะดีๆนี่อย่าให้ผมต้องเอาจริงนะอย่าให้ผมต้องเอาจริงนะ ข้าคือองครักษ์ขององค์ชาย หม่อมฉันเออเอ้ยขอจัดการป้าคนนี้ก่อน ทำอะไรอ่ะโอ้ยมาเสกเด็กผีอีกแล้วทุกคนเฮ้ย นี่แน่เฮ้ยอย่านะอย่านะ อย่างนี้ฉันนี่แน่ ฉันจะไม่กล้าตีเด็กนะนี่ทำร้ายหมดอะ อย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเด็กโง่ ไปเอาไป อื้อนี่ไปเลยสองตัวสามตัวสี่ตัว เอ้ยทำอะไรข้างหลังอะป้าเอ้ยเอ้ยอ๋อไอ้นี่ยัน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 เราเอง <laughs> หลอนไอ้หลบข้างเสาเว้ย มาดิมาดิตัวตัวแล้วจังหวะเนี้ย เฮ้ยเพื่อเพื่อโอ้ยตีอีกแล้วผมนี่สวนสวน ขึ้นไปทำอะไรป้าลงมานี่นี่อื้ออื้อ โอ้ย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 โดนโดนบล็อกได้แต่ก็ยังโดนอยู่ดีนะ damage ไอ้ไฟประกายเหลืองๆเนี่ยเอ้าอู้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  โดนโอ้ยโดนไม่ทัน มาจริง เฮ้ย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  ว้ายไม่โดนหรอก เอ้ยลูกเล่นแพรวพราวจริงๆเลยนะ หลอดเหนื่อยป้าหายไปไหนเนี่ยมีแต่หลอดเลือดที่ป้าลด <laughs> ลงมาดิ อีไม่โดนโอ้ยมันเสกเด็กผีแล้วอ๋อบ้าจริงว้ายเลือดฉันก็หมด เอานี่ไปกินเมล็ดกังวานจงหายซะเด็กผีโง่เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง นี่ไงล่ะโอ้ยอืมเหลือตัวตัวนะเหลือตัวตัวนะป้าโอ้ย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 ยาลูกกรอน หรือมาบล็อกบล็อกบล็อก เทคนิคของเกมนี้ก็คือการกดบล็อกย้ำๆเฮ้ยยังเหลืออีกตัว เด็กผีเนี่ยโอ้ โอเคผมขออนุญาตหลบก่อน เฮ้ยย่อไปโดนหรอกนะแค่ตัวเดียวนะดีดีอ่ะฮะอ่ะฮะ สบายละผมบอกแล้วเกมนี้มีบล็อกนี่สบายกดย้ำๆเลยบล็อกเนี่ยเฮ้ยโอ้โอ้ย โดนลงครับผมจังหวะนี้ทีพีหนึ่งที่นี่โอ้โอ้ตีนละมาเอ้ยเอ้ยฉันก็เลือดหมดไอ้ เลือดฉันก็หมดแล้ว ลงมานั่นแหละสวยอืมเอ้ยผมกับป้าเนี่ยใครจะไปก่อนกัน ของผมหมดนะดิลงมาเอ้ยเอาเจ้เอ้ย โอ้ยตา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 ยเฮ้ยเฮ้ยโดนลบเออ ดีดีดี อย่าอย่าอย่าเออเฮ้ยฮะเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ย damage สุดท้ายไม่เป็นไรเว้ยมีอีกหนึ่งชีวิตหนึ่งชีวิตแล้วป้าล่ะครับเลือดเหลือแค่นั้นค่าเหนื่อยก็เยอะโอ้โห รัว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 โดนลบสวย ตายตายตายสิป้ารอดเหนื่อยเอ้าเอ้า เอ้าตีน สวยงามตายซะป้า ojo อือ ปลิดชีวิตนี่เนี่ย ข้าขอโทษด้วย
腕を
ข้าเก่งอยู่แล้ว
上げたね、狼。
ไม่ธรรมดาแทบกระอักเลือดตายเช่นเดียวกัน น้ำค้างซากุระอ่าฮะ โอเคย้อนรอยศึกกับหลากยอดฝีมือดีสบายละ อ่ะจบเข้าฉากคาซีนไหม กำลังจะเดินออกไปรอๆแล้วยังไงครับผมพระพุทธรูปร่วงโอ้โห หมอกควันหรือนี่ เฮ้ย เฮ้ย ใครเอ้ย แทงข้างหลังข้า หลังจากที่ข้าเพิ่ง จะป่า ojo โอ้โห เออ โอ้ยตายแล้วแล้วที่นี่กำลังถล่มไฟกำลังลุกไหม้ นี่ฉัน กำลังจะตายเหรอนี่ จอดำอะ เฮ้ย เสียงนี่มัน เอ้ย นายน้อยเออ นายน้อยของกระหม่อม เอาไปท่านถึงก็ไม่หนีไป
そなたは戦ってくれた。
ใช่ข้าต่อสู้เพื่อท่านข้ามารับตัวท่านยังไงล่ะ
捨ておくことなど
โอ้โห
できるものか。
ข้าซาบซึ้งในน้ำใจของท่านยิ่งนัก
狼よ、
ข้านำฟื้นเจ้าอีกครั้งเถิดอ่าเรียบร้อย
我が血と共に生きて。
腕を上げたね、狼。